สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook และเพื่อนชาว Socialcam วันนี้เราอยู่กับรายการ The Voice Thailand นะครับ อี พี หนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาพบกับผู้แข่งขันคนแรกเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
น้องฟีบัตสมงค่ะ
วันนี้รู้สึกเป็นยังไงครับ
โอ้วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เป็นได้สร้างความฝันได้อยู่ในบนทีวี และบนเวที The Voice นะคะ
โอเคครับงั้นเราไปพบกันในรายการเลยนะครับ ขอบคุณครับ
เมื่อใดที่สายลมพัด ดังมีความรักมาช่วยปลอบความเหงา ใจ ไม่ว่าตัวเธอ อยู่ไหน ลมจะเป็น ใจที่ห่วงใยกัน เพราะรักเธอก็เป็นเหมือนลมที่โอบกอดฉัน แม้มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ เสมอ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องออฟฟี่ใบสมงค่ะ
ตายจริงมาจากไหนคะเนี่ย
เอามาจากบนพื้นโลกค่ะ
ตายจริงเอ่อไม่ทราบว่าน้องไปฝึกหัดร้องเพลงนี้มาจากไหนคะ
อ๋อจากทั่วโลกค่ะ เป็นคนที่ร้องเพลงพร้อมตั้งแต่เกิดค่ะ
ตายจริง อันนี้ชื่อพี่ขิมนะคะเออขอแนะนำตัวก่อนนะคะ My name is ขิม from The Voice Thailand อี พี หนึ่งค่ะ ค่ะอ่ะแล้ววันนี้หนูเอ่ออย่างแรกนะคะ
ค่ะ
พี่ขอฟังเสียงสดน้องก่อนค่ะที่เมื่อกี้เสียงเพราะแต่ดนตรีอยากฟังเสียงสดมากเลยค่ะลองให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะงั้นหนูจะร้องงั้นหนูจะร้องเพลงเธอแล้วกันนะคะ
ห้าหก ได้ค่ะ
สามและสี่เธอ เธอ เธอยังคิด เธอฉันมา ค่ะ
ค่ะ เพราะค่ะ ค่ะอ่าถึงเวลาที่หนูจะต้องเลือกแล้วนะคะว่าหนูจะเลือกใคร
อยู่ทีมใครคะ
อยู่ทีมใครคะ จะอยู่ทีมพี่ขิมหรือจะอยู่ทีมใครคะ
รู้สึกหนักใจเหลือเกินค่ะ ต้องการเลือกโค้ช
เลือกเลยค่ะ
พ่อแม่ทำพ่อแม่ที่บ้านหวังมา พี่คิมค่ะ
ยอกเอารถบอกให้ยอกอุ้ยอุ้ย อันพลาดอันพลาดว่ะ
ไม่แล้ว
กันโม
ยัก
กันโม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 
มาจากโลกไม่ได้แล้ว
และต่อไปนี้นะครับเป็นการโชว์ระหว่างโค้ชขิมกับลูกทีมนะครับไปรับชมกันได้เลยครับ
เอาอีกเอาแม่อีก
วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย
รอดรอดเตรียมรอด
เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอย สักสองสามวัน พอดีว่ามีเพื่อนที่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมันพอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้เวลามันขึ้นบ้านไปก่อนจู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกมีฉันยิ้มตัวโตอยู่ในห้องนอนไอ้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนมันคืออะไรเพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไปเพื่อนมันออกไปไม่รู้ว่าเสียงอะไรจะกินก็คือจิ้งจกตัวโตตุ๊กแกโตมาตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กจะกินก็คือจิ้งจก